กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 12 วันอังคารครับผม ก็ยังมี เป็นหวยฮานอยอยู่คือเก่าครับมื้อนี้ พระอาจารย์เพิ่นก็ได้โทรมาบอกพ่อเที่ยงแล้วครับ หวยฮานอย เมื่อวานนี้มีผู้ใดโชคดีบ่น้อครับท่านผู้ชม เพราะว่าบ่ว่าจะเป็นฮานอยหรือว่าจะเป็นหวยลาวจังซี่ ก็รู้สึกว่าพระอาจารย์เพิ่นจะบอกตรงๆเลยครับหวยฮานอย แต่ว่าจะเป็นหวยฮานอย VIP ครับผม ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นให้มา2000 กับ 2444 ก็ปรากฏว่า ฮานอย VIP ออก 24 ตรงๆเลยครับ ส่วนหวยลาวเมื่อวานนี่บอกครับท่านผู้ชม ที่พระอาจารย์เพิ่นให้มา เมื่อวานนี่พระอาจารย์ให้มา 234353 ครับ แล้วก็เป็น 65 69 56พระอาจารย์เพิ่นก็เน้นบอกว่าให้ เน้น43กับ56ครับ ซึ่งตามตรงมันก็บ่แม่นเลขออก56หรอกครับหวยลาวเมื่อวานนี่จะออกเป็น59ครับ แต่ว่า ตามที่พอเที่ยงเคยได้ยินคันคนใดที่เพิ่น เล่นหวยดีก็ เลข6กับเลข9เพิ่นจะตีเป็นตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ยังบอกว่าเป็น56จังซี่ก็อาจจะซื้อเป็น59ไปนำนะครับ คิดว่าจะมีหลายคนอยู่หรอกครับที่เพิ่นโชคดีเมื่อวานนี้ ก็สิถือกันหลายอยู่หรอกครับเพราะว่าของพระอาจารย์กับเขาตรงๆก็มีครับ อย่างหวย VIP กับหวยฮานอย VIP กับเขาตรงๆเลยครับหวยลาวนี่ก็ ถือว่า เป็นเลขที่ว่าถูกอยู่นะครับ ยังเคยพอเที่ยงในเฮ็ดคลิปที่ว่าเป็น สลากกินแบ่งของรัฐบาลล่ะครับบอกว่าเป็น56จังสี่ก็รู้สึกว่าคนจะซื้อถืออยู่ครับเพราะว่าเขาเจ้าก็จะซื้อเป็นทั้ง56 59จังสี่นะครับ ครับวันนี้ก็คือเก่าละครับผมท่านผู้ชม พระอาจารย์เพิ่นก็ให้ ฮานอยมากคือเก่าครับแต่วันนี้เพิ่นให้มาเป็น6ชุดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเที่ยงก็จะได้บอกท่านผู้ชมไป แต่ว่าหวยฮานอยก็สรุปแล้วก็คือเขาตรงๆครับเมื่อวานนี้ เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นก็ได้ให้มาแค่4ตัวครับเมื่อวานนี้เป็นหวยฮานอยครับ ก็คือ2000นี่แหละครับ2444ก็ปรากฏว่า VIP ออก24ตรงๆเลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็อาจจะโชคดีหรอกเนาะครับเนาะ แต่ว่าสุดท้ายมันก็อยู่ที่โชควาสนาของแต่ละคนล่ะครับ ช่วงนี้ช่องสตาร์ด้า channel ก็จะเน้นหนักมาลงเป็น หวยลาวหวย VIP อย่างสี่ครับท่านผู้ชม เป็นหวยลาวเป็นหวยฮานอยครับ บอกผิดขออภัยเป็นอย่างสูงครับ หวยลาวหวย VIP ส่วนเรื่องหวย รัฐบาลบอกครับหรือว่าสลากกินแบ่งของรัฐบาลนั้นสตาร์ด้า channel ก็จะลงคือกันครับผมจะลงใกล้ๆมือครับผม พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าใกล้ๆมือประมาณวันที่14 15นี่แหละครับพระอาจารย์ให้มา พอเที่ยงก็จังจะได้เฮ็ดคลิปบอก ท่านผู้ชมหลายๆท่านว่าเป็นหวย ของไทยครับหรือว่าสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับผม ส่วนว่าใครอยากติดตามแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็ติดตามได้นะครับเด้ออยู่ช่องบาวอีสานเลขเด็ดครับก็ลงอยู่เรื่อยๆครับ ช่องบาวอีสานเลขเด็ดยังลงเป็นหวย ไทยหรือว่าสลากกินแบ่งของรัฐบาลอยู่เรื่อยๆครับเป็นแนวทางให้ ท่านผู้ชมที่มักเสี่ยงโชคครับผม ครับมื้อนี้ก็คือเก่าครับท่านผู้ชม อาจารย์เพิ่นก็ให้มาคือเก่าครับเป็นฮานอยครับผม แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เน้นดอกครับว่าฮานอย ธรรมดาหรือพิเศษหรือฮานอย VIP ครับ แต่ว่าเพิ่นก็ให้พอเที่ยงมาอยู่ เป็นเลข6ชุดคือเก่าครับมื้อนี้จะมี6ชุด เมื่อวานนี้มี4มื้อนี้6ชุดครับมื้อนี้6ชุด ก็ให้ท่านผู้ชมท่านใดที่มักเสี่ยงโชคใน หวยฮานอยก็อย่าลืมด้วยครับเตรียมสมุดปากกาไว้ครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงจะ อ่านให้ท่านผู้ชมได้จดเอาครับผมเพราะว่าบ่อยากเอาตัวเลขขึ้นนะครับท่านผู้ชม พอตัวเลขขึ้นมันกะ ลำบากแก้ช่องครับผม ย่านถือเขาปิดช่องอย่างนี้ล่ะครับ ย่านผิดกฎ ฉะนั้นแล้วพอเที่ยงกะจะบอก แล้วก็ให้ขอให้ท่านผู้ชมหาเตรียมสมุดปากกามาไว้ครับผมมาเตรียมไว้ จดเอาครับท่านใดที่ชอบถ้าบ่ชอบก็บ่เป็นหยังนะครับ ถ้าท่านใดบ่ชอบก็เป็นหยังแต่ว่ากับพอเที่ยงก็จะขอบอกตรงนี้ไว้อีกอย่างหนึ่งคือว่าการ เฮาเฮ็ดคลิปลงไปก็บ่แม่นว่าจะถูกทุกครั้งนะครับผมบ่แม่นจะถูกทุกมื้อ บางครั้งอาจจะมีบ้างครับอาจจะผิดเพี้ยนก็มีครับใกล้เคียงก็มีแต่ว่าตรงๆก็มีครับผม ก็แล้วแต่ท่านใดที่ว่าชอบมาละครับโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชม แล้วก็ให้ใช้ดุลพินิจในการ เอาไปสื่อไปเสี่ยงโชคครับผม มาเลยครับท่านผู้ชมพระอาจารย์เพิ่นได้โทรมาบอกว่าเที่ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมี6ชุดมื้อนี้ ชุดแรกบอกครับ พระอาจารย์เพิ่นบอกมาก็จะเป็น8656ครับผม ชุดที่2ก็จะเป็น5181ชุดที่3ก็จะเป็น7671ครับผมนี่แหละครับจะมีอยู่ประมาณ6ชุดครับ จะมีเลขอยู่6ชุดสำหรับ หวยฮานอยครับผม เพราะว่าช่วงนี้พระอาจารย์เพิ่นก็ยังอยู่นครพนมอยู่ครับ พอเที่ยงกับว่าท่านมีโอกาสที่จะเดินทางไปหาพระอาจารย์เพราะว่าก็อยู่ไกลแล้วก็อีกอย่างก็อย่างที่เคยที่ฮู้ๆนี่แหละครับว่ามันไปมาลำบากอยู่ครับช่วงนี้ คันมื้อใดที่พระอาจารย์เพิ่นกลับลงมาจังหวัดอุบลเพิ่นมาอยู่วัดของเพิ่นหลับพอเที่ยงก็สิเดินทางไปหาพระอาจารย์เลยโดยตัวเองครับผม จะไปถ่ายเป็นคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ให้เป็นทางโทรศัพท์ซะก่อนครับผม เพราะว่าพอเที่ยงก็ขอออกตัวไปตรงนี้เลยครับว่าพอเที่ยงบ่ได้เฮ็ดเองครับ ตัวเลขที่ได้มาทุกตัวนี่เป็นของพระอาจารย์ครับผม พระอาจารย์ที่เพิ่นเคยพอเที่ยง เคยพาพอเที่ยงไปเอาอยู่ที่โพนปวกอยู่อำเภอพิบูลล่ะครับผม ท่านใดที่เข้ามาใหม่บอกครับเบิ่งใหม่ยังบ่ท่านได้ยินตัวเลขอะ เตรียมเด้อครับเด้อเตรียมสมุดปากกามาจดเอาครับผมนี่พอเที่ยงจะบอกย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ เลขที่พระอาจารย์ให้มามื้อนี้สำหรับฮานอยครับ8656 5181แล้วก็7671ครับผม แล้วก็พระอาจารย์เพิ่นก็บอกเน้นย้ำมาว่า เน้นๆ2ตัวครับก็คือ76กับ86ครับตัวที่พระอาจารย์เพิ่นเน้นให้ครับ เป็น76 86ครับผม ครับผมยังพอเที่ยงในเฮ็ดคลิปลงไปก็เพื่อว่าอยากให้ FC หรือว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านล่ะครับได้มีโชคมีดวงเนาะ ถ้าถูกก็ ดีใจนำครับบ่ถูกก็แสดงความเสียใจนำเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาอยู่ในโลกแต่ให้มันถูกอย่างเดียวมันก็เป็นไปบ่ได้หรอกครับ มันก็มีถูกบ้างผิดบ้างนั่นล่ะครับผม ก็ให้สำหรับท่านใดที่เพิ่นมักครับผม ท่านใดบ่ชอบก็บ่เอาก็บ่เป็นหยังครับให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงไปก็ได้ ถึงสิบ่ สนุกสนานปานใดก็วัดสาเบิ่งไปล่ะครับเพราะว่าในช่วงนี้ จะไปถ่ายทำเป็นคลิปเกี่ยวกับ เรือเป็นขอนตะเคียนก็ลำบากครับผมเดินทางไปมากก็ลำบาก พอเที่ยงก็เลยหา ได้พ้อกันกับพระอาจารย์ล่ะครับก็เลยติดต่อพระอาจารย์เพิ่นก็เลยบอกพอเที่ยงมา ครับผม กันนี้ล่ะครับ ฟังครับสุดท้ายพอเที่ยงที่ย้ำที่ชวนให้ฟังเป็นอีกครั้งสุดท้ายครับผม ที่โตนี่พระอาจารย์ให้มามื้อนี้ครับผมก็คือ 8656 5181 7671แล้วก็เน้นๆ2ตัวครับคือ76กับ86ครับสำหรับหวยฮานอยมื้อนี้ครับผม ครับสุดท้ายนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเฮงๆรวยๆกันสุขทุกคนเด้อครับ มันหมานกันครับผม ไปละครับสวัสดีครับ